ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก ยังมีชุมชนแห่งหนึ่งในอำเภอลอง จังหวัดแพร่ ที่เลือกจะหยุดเวลาไว้ เพื่อดูแลรักษาผืนป่าและสายน้ำ วิถีชีวิตผสานกลมกลืนไปกับทรัพยากรธรรมชาติอันทรงคุณค่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการคลินิกเทคโนโลยี หมู่บ้านล่องแพแลธรรมชาติ ณ บ้านแม่ปานใน ตำบลแม่ปาน ผลิตภัณฑ์แห่งความภาคภูมิใจ ภายใต้การดำเนินงานทางวิชาการ และการพัฒนาโดย มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ที่มุ่งมั่นนำองค์ความรู้มายกระดับสู่การท่องเที่ยวชุมชนที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การเดินทางเริ่มต้นขึ้นณศาลาประชุมบ้านแม่ปานใน จุดนัดพบที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่กิจกรรมจะเริ่มขึ้น ทุกท่านจะได้รับฟังการเสวนาและชี้แจงข้อมูล เพื่อสร้างความเข้าใจในบริบทของพื้นที่ และกฎระเบียบของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อให้การท่องเที่ยวครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความสนุก แต่คือการเปิดใจเรียนรู้ และเคารพในวิถีแห่งธรรมชาติ จากนั้นก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความสดชื่นกับกิจกรรม เดินศึกษาธรรมชาติเชิงสุขภาพ Nature Walk for Health เส้นทางที่ถูกออกแบบให้ท่านได้ขยับร่างกาย สูดอากาศบริสุทธิ์ และบำบัดความเหนื่อยล้าด้วยความเขียวขจีของป่าชุมชน ท่านจะได้สัมผัสวิถีเกษตรธรรมชาติ เรียนรู้ระบบนิเวศป่า ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ และไฮไลท์สำคัญคือ การได้ชมความยิ่งใหญ่ของพันธุ์ไม้โบราณ ที่มีอายุกว่า 100 ปี นี่คือหลักฐานที่มีชีวิต ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาชาวบ้านในการอยู่ร่วมกับป่าอย่างเกื้อกูล ทุกย่างก้าวของท่านจึงเปรียบเสมือนการเรียนรู้ที่จับต้องได้จริง และสิ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อมาเยือนเมืองลองคือ การเยี่ยมชมสวนและลิ้มรสความหวานฉ่ำของส้มโอเขาน้ำผึ้ง สินค้าเกษตร สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI ของดีเมืองลอง เมื่อเดินท่องเที่ยวป่าจนอิ่มตาแล้ว ก็ถึงเวลาอิ่มท้อง พักรับประทานอาหารหลังเที่ยง ด้วยเมนูพื้นบ้านรสต้นตำรับ หรืออาหารตามสั่งที่ใช้วัตถุดิบสดใหม่จากชุมชน และสำหรับท่านที่หลงใหลในบรรยากาศยามค่ำคืน ทางชุมชนยังมีลานกางเต็นท์แบบแคมปิ้งไว้รองรับ ให้ท่านได้นอนดูดาว เคล้าเสียงธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ช่วงบ่าย ไฮไลท์สำคัญของการเดินทางคือ การล่องแพไม้ไผ่ กิจกรรมนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสันทนาการ แต่คือการเปิดห้องเรียนธรรมชาติทางน้ำ ท่านจะได้ศึกษาระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำ หรือ Wetland Ecosystem ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ความเงียบสงบของสายน้ำจะนำพาท่านล่องลอยไปพร้อมกับความรู้และความผ่อนคลายทางจิตใจ เป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง หลังจากการเดินทางผ่านสายน้ำ เรามาหยุดพักเพื่อจารึกห้วงเวลานี้ไว้ หยิบไม้ไผ่แผ่นเล็กๆ ขึ้นมา บรรจงเขียนความคิดถึงและความในใจลงไป แล้วนำไปแขวนฝากไว้ที่ราวสะพาน ก่อนเดินทางกลับ อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกล้วยแส้นทอดกรอบรสเลิศ หรือของใช้ประณีตศิลป์จากไม้ไผ่ เพื่อเป็นการกระจายรายได้ และสร้างความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจฐานราก อยากขอเชิญชวนทุกท่านลองหาเวลาว่าง พาตัวและหัวใจมาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์และบรรยากาศจริงที่นี่สักครั้งนะคะ หมู่บ้านล่องแพแลธรรมชาติ บ้านแม่ปานใน พร้อมส่งทุกท่านเดินทางกลับพร้อมความประทับใจไม่รู้ลืม ดำเนินงานโดย มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ และสำนักงานปลัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สร้างปัญญาเพื่อแผ่นดิน คืนธรรมชาติให้ชุมชน